ความสำเร็จในลำดับต่อไป นั่นคือ Ruby Star ค่ะ
และคุณสมบัติของตำแหน่ง Ruby Star มีดังต่อไปนี้ครับ
1 ต้องมีคะแนนส่วนตัว 500 PV ขึ้นไป
2 ต้องมีการรักษาคุณสมบัติ Active ในเดือนนั้นๆ
3 ต้องมีการแนะนำลูกรงแพ็กเกจ Star ขึ้นไป Active ซ้าย 3 ขวา 3 รหัสในเดือนนั้นๆ
และ 4 ครับ มีคะแนน balance ซ้ายและขวาภายในเดือนนั้น 150,000 PV ครับ
ใช่แล้วค่ะ
และเนื่องจากนะครับในปลายปีที่ผ่านมานะครับ ทางบริษัทได้มีการประกาศโปรโมชั่นนะครับ ที่เขาเรียกว่ามีการ qualify คุณสมบัติจาก 2 เดือนติดต่อกันนะครับ สามารถที่จะ qualify ได้ 2 เดือนโดยไม่นับการติดต่อกันก็ได้นะครับ และเราก็ได้ผู้ประสบความสำเร็จในตำแหน่ง Ruby Star ในปี 2556 ที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ ณ โอกาสนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญกรรมการผู้จัดการบริษัทคุณพัฒวราสิงห์ดารารัตน์ขึ้นด้านบนเวทีเพื่อมอบเข็มเกียรติยศและช่อดอกไม้ค่ะ และขอเชิญผู้นำตำแหน่ง Ruby Star ขึ้นรับเข็มเกียรติยศและช่อดอกไม้บนเวทีค่ะ
Ruby Star ท่านสุดท้ายในตำแหน่งนี้นะครับ เป็นนักบัญชีที่คำนวณเรื่องของภาษีให้กับนักธุรกิจหลากหลายอาชีพครับ และในปัจจุบันนี้นะครับ หลังจากที่ท่านลองมาศึกษาในธุรกิจเครือข่ายนะครับ ท่านก็สามารถประสบความสำเร็จในตำแหน่ง Ruby Star นะครับ ท่านสุดท้ายแล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับ Ruby Star รณฤทธิ์นาทีครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณรณฤทธิ์นาทีค่ะ ผู้นำระดับ Ruby Star อย่างที่บอกไปค่ะว่าเรื่องของภาษีเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆ แต่คุณรณฤทธิ์ก็สามารถที่จะทำธุรกิจเครือข่ายไปพร้อมๆกับงานประจำได้ เอาเป็นว่าเรามาฟังความรู้สึกของคุณรณฤทธิ์กันค่ะ เชิญค่ะ
ครับผม ก็ ขอขอบคุณท่านผู้บริหาร TheStarRichy และท่านผู้บริหารทุกท่านนะฮะพนักงานแล้วก็ ผู้อยู่เบื้องหลังทุกท่าน ก็วันนี้ผม Ruby Star รณฤทธิ์นาทีนะฮะก็ปัจจุบันยังทำงานประจำนะฮะเป็นนักบัญชีเป็นเจ้าของสำนักงานบัญชีอยู่ แล้วก็ใช้เวลาที่เหลือ แบ่งเวลาออกมาทำ The Star Richy จนประสบความสำเร็จในวันนี้ ก็ไม่มีอะไรเยอะก็เรียนรู้ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีความรู้เรื่อง binary เลยตั้งแต่เริ่มต้น ก็เข้ามาศึกษา ก็ขอแนะนำแล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่เปิดโอกาสครับคือ Emerald Star ก็คืออาจารย์ณัฐวัฒน์เฉลยจิตท่านเป็นผู้แนะนำธุรกิจ The Star Richy ให้ผมครับผม แล้วก็ขอขอบคุณครับ downline ทุกท่านฮะที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมได้ทำธุรกิจ The Star Richy สำเร็จเป็น Ruby Star ในวันนี้ และก็ขอขอบคุณ นักธุรกิจ The Star Richy ผู้นำทุกท่านที่ถ่ายทอดความรู้ความสามารถในธุรกิจ binary ซึ่งผมไม่มีความรู้ความสามารถเลยในการทำธุรกิจ The Star Richy ปัจจุบันนะฮะผมก็ยังทำควบคู่กับ งานประจำอยู่ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ สำหรับท่านที่ทำงานประจำและทำ The Star Richy ทำธุรกิจเครือข่าย เป็นตัวอย่างหนึ่งในความสำเร็จ ความสำเร็จของผมขอให้เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านที่กำลังเข้ามาใน The Star Richy ในวันนี้ ขอเป็นแรงบันดาลใจให้กับท่านที่ทำงานประจำอยู่และแบ่งเวลามาทำ The Star Richy ขอให้ท่านแบ่งเวลาจัดสรรเวลาท่านจะทำ The Star Richy ประสบความสำเร็จได้เหมือนผม วันนี้ผมมาทำ The Star Richy ไม่ใช่แค่เพื่อเงินเพื่อ ทรัพย์สินที่ได้มา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่องเที่ยวเรื่อง เงินทองต่างๆ ที่ได้มาจากคำทำ The Star Richy แต่วันนี้ผมกำลังมาสร้างตำนานให้กับธุรกิจเครือข่ายประเทศไทย ตำนานให้กับ The Star Richy ซึ่งเป็นสัญชาติไทยเป็นขายตรงน้องใหม่ ผมกำลังมาสร้างตำนานให้กับตัวเองและครอบครัว ให้ประสบความสำเร็จใน เป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของ The Star Richy วันนี้ผมทำได้ในขณะที่ทำงานประจำท่านพร้อมหรือยังที่จะมาทำสร้างตำนานให้กับตัวท่านเอง มาพร้อมหรือยังที่จะมาสร้างตำนานให้กับ The Star Richy เดินไปพร้อมกันด้วยจุดหมายปลายทางที่ประสบความสำเร็จใน The Star Richy วันนี้ ผมสำเร็จได้ทุกท่านก็ทำได้เหมือนผม ไม่ต้องลาออกจากงานประจำ ขอให้แบ่งเวลามาทำ The Star Richy ท่านก็จะประสบความสำเร็จมีทั้งเงินมีทั้งเวลา ก็ ขอฝาก การเห็นกำลังใจทุกท่านให้ประสบความสำเร็จใน ธุรกิจ The Star Richy ขอบคุณครับ
ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆ และขอแสดงความยินดีกับผู้นำในตำแหน่ง Ruby Star ทุกๆท่านด้วยนะครับณโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคณะผู้บริหาร ร่วมถ่ายรูปกับผู้นำนะครับในตำแหน่ง Ruby Star ทุกรหัสอีกครั้งหนึ่งครับ